มึงก็เร็วเกินเลยนะ
สอนการช่างมันมันทำงานอยู่
ใจมันหายละลายละลายละลายไปกับเธอ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> มันจังหอมฉุย
แซ่บ แซ่บ <laughs> กูระแวงเลยเว้ย นานนาน ต้องมีคน ไอ้ทำบัว
มีเสียงคนอยู่แถวนี้
You know what stumble
อ๋อเจอแล้วหนึ่งคน เราจะวิ่งไม่เห็นนะ โอ้ฝั่งนี้เองเอ้ยฝั่งนี้ก็ลง
ไม่มีคนมีคน ไอ้
เราเป็นผู้ปลอดภัยนะคะเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วยังไงไปแล้วยังไง ไปแล้วยังไงไปแล้วไปแล้วยังไงมองไม่เห็นเหมือนกัน
ต้องมีคนต้องมีคน
มีปุ่มโหวต
โอ้ยเอ้ยว่าไงเพื่อน โอ้เอาเลยเอาเลย
จัดไปจัดไป
หาคนหาคน
โอเคโอเค
อ้าวเฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
เลย เรียบร้อยนะ
ไป
นี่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 
อืม อืม
ผิดที่หนูผิดที่ไปผิดที่เราเองน่ะอ้อมา
หาคน
สี่คน
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยว่าไงเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
วันนี้เราไปทำภารกิจ
เราไปด้วยกันไปเจอ ท่านแน่ว่าหายเลย มา เร็วมามะ มามะ ตามมาสิ ออกมาสิสักหนึ่งสิ แต่เราไม่ใช่ฆาตกรนะฮะ แต่เราก็เป็นคนปกตินี่แหละฮะ
ไปขึ้นไป จะเจอคน
อืม
กู
เป็นว่าอันนี้เปิดไมค์นะมึงเปิดไมค์
กูแย่ละ
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
อโบกุส เฮ้ย ไอ้ฆาตกร
มึงเลยฆาตกร
ปิดไฟตรงไหนวะ
ปิดไฟแล้ว
ไม่มีไม่รู้ ต้องฆ่าแบบเนียนๆ
เออแหละเออ เหม็นปาก
ไปไปไป
กดเลยกดใช้
นี่อะไร
กดใช้กดใช้กดใช้มันจะขึ้นเท้าให้กดใช้เลย
กด
何？お前はもう死んでいる。
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
มึงก็เร็วเกินดินะ
ตอนการช่างมันมันทำงานอยู่ มันจะทำงานอยู่
วันนี้กูนะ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  นี่ เอาชนะเฉยเลยอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างนี้
ว้า
ไปเลย